ชีวิตตัวเองเลยเหรออืมจริงๆคำถามที่พี่ไม่จะคิดถึงก็คือว่าเราจะอยู่กันต่อไปยังไง ต่อไปประเทศนี้จะอยู่กันยังไง พวกเราจะอยู่กันยังไง ส่วนป้าเนี่ยโจทย์มันสั้นแล้วไง มันนับถอยหลังแล้วก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ต้องเป็นห่วงอะไรมากค่ะ วีรพร นิติประภาค่ะ อาชีพนักเขียน เฉยๆ ไม่มีหญิง แล้วก็ไม่มีซีไรต์ด้วย
คือตอนนี้เหมือนแบบฝันที่เราอยากจะให้มันเป็นจริงกับโลกความเป็นจริงมันดูไปด้วยกันไม่ได้ค่ะอยากรู้ว่าเราต้องทำความฝันต่อไหมหรือว่าความเป็นจริงแล้วเราต้องอิงตามหลักความเป็นจริงมากกว่ากันค่ะ
คำแนะนำของพี่คือจริงๆเราศักยภาพมากกว่าการทำแบบเดียวอย่างเดียวอ่ะคือจริงๆศักยภาพเราเหลือเฟือมากในการที่จะเป็นมนุษย์แบบมัลติอ่ะแล้วโลกสมัยใหม่คือโลกของมัลติอ่ะทุกอย่างคุณจะเป็นแบบว่าคุณเป็นทั้งพ่อทั้งแม่คุณเป็นทั้งพนักงานและเจ้านายบางทีสิ่งที่คุณคิดว่าเอ่อคุณต้องแลกมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้คุณอาจจะหาอย่างอื่นทำอีกอ่ะเออแล้วพบว่าเออตรงนี้ไงคอมไบทุกอย่างเลยเป็นทั้งแบบชอบทำและต้องทำอยู่ในเวลาเดียวกันแต่ว่าถ้าให้ต้องเลือกจริงๆพี่จะบอกว่าเลือกชอบก่อนว่าชอบเนี่ยจะพาคุณไปได้สุดล่าฟ้าเขียวมันจะทำให้คุณลงลึกกับมันได้อดทนได้ทำได้ยาวนานจนเป็นยอดฝีมือที่แน่ๆคือมีความสุขเพลิดเพลินเจริญใจสิ่งเหล่านี้สำคัญกับชีวิตมากกว่าเงิน
ค่ะที่เขาพูดกันว่าอย่าเอาสิ่งที่ชอบมาทำเป็นงานประจำเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ชอบสิ่งสิ่งนั้นไปเลยนี่พี่มีความเห็นยังไงกับคำคำนี้คะ
ตามจริงแล้วทำสิ่งที่ชอบที่ชอบอะดีแล้วแต่ว่าพอทำงานประจำนี้นั่นหมายความว่าเราจะติดเงื่อนไขของการทำมาหากินตามจริงแล้วถ้าเราชอบทำอะไรแล้วเอาสิ่งนั้นมาเป็นงานได้มันยิ่งทำให้เราเก่งอะพอมันเริ่มเริ่มมาเทรดกับเรื่องเงินปุ๊บเนี่ยคือไม่ได้อย่างใจเนี่ยอันนั้นต่างหากที่เป็นปัญหามันเราต้องแยกเป็นสองส่วนไม่ได้เป็นเพราะว่าทำเยอะจำเจแล้วจะทำให้เราไม่ชอบสิ่งนั้นว่าไม่จริง
สวัสดีครับพี่แหม่มคำถามของผมก็คือว่าจะรับมือยังไงกับความแก่ครับเพราะว่าผมกลัวความแก่กลัวไม่มีแรงไม่มีพลังผมยังรู้สึกว่ายังอยากทำอะไรได้เท่าเดิมอะครับผม
พี่ปักใจว่าความแก่เป็นมายาคติเป็นส่วนของโฆษณาที่บอกเราว่าเราต้องไม่แก่นะเราต้องไปซื้อครีมเนี่ยโปะหน้านอนเพื่อที่จะได้ไม่แก่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้การแก่ตัวเนี่ยถูกมองด้านลบตลอดเวลาทำไมไม่คิดว่าเรากำลังโตอ่ะเออเหมือนตอนเด็กๆอ่ะคุณคิดว่าคุณกำลังโตคุณกำลังจะดีขึ้นทุกวันดีขึ้นทุกวันพี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองกำลังแก่ตัวลงพี่คิดว่าตัวเองกำลังโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็ตายก็จบอีกวิธีหนึ่งก็คือคุกคีกับคนอายุน้อยให้มากๆแล้วเขาจะยอมคุกคีกับคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณ น่ารักพอ
สวัสดีครับ อยากถามพี่แหม่มว่าการที่จะให้พ่อแม่ของเราสนับสนุนความฝันของเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
บอกเขาว่าฝันอะไรก่อนแล้วก็ถามเขาว่าเขาเคยมีความฝันบ้างไหม ถามเขาว่าถ้าเกิดเขาไม่สนับสนุนความฝันของเราแล้วเขาจะสนับสนุนความฝันใครซึ่งแน่นอนก็จะเป็นความฝันของเขาถามว่าถ้าเราทำตามความฝันของเขาได้สำเร็จเราจะกลายเป็นอะไร นอกจาก เป็นเขาคนที่สอง แต่ว่าถ้าตามความฝันของเราเราอาจจะได้เป็นสตีฟ จ็อบส์เราอาจจะได้เป็นสิ่งอื่นๆหรือหลายๆคนที่เขาไม่รู้จักพี่หวังว่ามันจะ work นะถ้าเขาจะได้มองมุมนี้มั่งว่าจริงๆแล้วเขาต้องการให้ลูกเป็นเหมือนเขาแค่ไหน
สวัสดีครับอยากปรึกษาพี่แหม่มว่าพอดีรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะไรเลย ไม่ชอบแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวเองชอบอะไรมีวิธีแก้ไงบ้างครับ
ไม่ต้องแก้ค่ะจริงๆพี่คิดว่ามันเป็นคุณสมบัติที่ดีตรงที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นใครก็คือโอกาสที่เราจะทำหลายๆอย่างทำได้ทุกอย่างอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้เริ่มเริ่มทำให้เราแคบลงแล้วถ้าอย่างนั้นในเมื่อไม่รู้ก็ลองมันให้หมดคุณเจอสิ่งที่คุณชอบยังไงยังไงคุณก็ทำได้ดีกว่าอย่างอื่นนะทนทำอันไหนได้นานก็อันนั้นแหละ
แม่คนแรกของโลกเป็นยังไง
หืม <laughs> แม่คนแรกของโลกเท่าที่ขุดเจอชื่อลูซี่ก็อายุประมาณรู้สึกจะหมื่นสองพันนะนะฮะน่าจะเป็นคนเรียบง่ายและคิดน้อยๆอ่ะแล้วก็ก็ไม่มีความรู้ในการเลี้ยงลูก <laughs> พวกเราถึงเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะอยากถามคุณแหม่มค่ะว่าทำไมพ่อแม่เลือกที่จะฟังคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองขอบคุณค่ะ
เขาเชื่ออย่างที่เขาอยากเชื่อคนอื่นที่ว่านั้นน่ะพูดสิ่งที่เขาอยากพูดเขาก็ยืมปากคนอื่นมาพูดก็เท่านั้นแล้วถามว่าทำไมถึงไม่เชื่อลูกเพราะว่ามันเป็นเรื่อง power play ในครอบครัวเหมือนกันเชื่อมันเดี๋ยวมันเหลิงใช่ไหมฮะเรามีคำแบบนี้เชื่อเขาเดี๋ยวเขาก็จะไม่เชื่อเราอีกอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้น
สวัสดีค่ะอายุจากน้องนอนในห้องล็อกเสื้อนะคะ คนทำงานวงการนิตยสารหรือว่าคนผลิตคอนเทนต์นะคะแล้วก็จะประสบปัญหาว่าเราเป็นเครื่องจักรผลิตคอนเทนต์ย้อยเอาตัวเองไปเทียบกับอดีตนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราสมัยก่อนนะเขียนหนังสือสนุกกว่าตอนนี้อะไรเงี้ยเราจะทำยังไงให้เราอ่ะยังเป็นตัวเองในเวอร์ชันเดิมที่แบบเขียนงานสนุกอยู่แล้วก็ยังชอบงานตัวเองอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเขียนงานไม่สนุกก็จะบอกว่า เราเริ่มไม่สนุกแล้วคุณอาจจะโหลดเกินไปจำเจเกินไปสมัยใหม่นี่เขาชอบใช้คำนี้ burnout อะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ไปพักร้อนคือถึงเวลาไปเกาหลีก็ต้องไปแล้วก็ชีวิตก็จะดีขึ้นกลับมาก็จะแบบว่าสนุกเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะพี่แม่คือตอนเนี้ยมีอะไรที่น่าลองเยอะมากแล้วก็อยากทำหลายอย่างมากแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเวลาหนูทำอะไรมากกว่าสองอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวเนี่ยคือหนูจะ manage ไม่ได้ค่ะจะแบบพะวงหน้าพะวงหลังไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้วิธีจัดการตัวเองค่ะว่าควรทำยังไงดีค่ะ
อืมแต่ว่าถ้า manage ไม่เก่งพี่ก็คิดว่าทำครั้งละสองก็ก็ยังอยู่ในอัตราที่น่าสนใจอยู่เนาะการทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันก็ผลมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่อยๆไล่ไปนึกซะว่าจะอยู่ถึงแปดสิบก็จะมีเวลามากมายก่ายกองในชีวิตอย่างน้อยๆก็ถ้าดูจากหน้าก็ อีกห้าสิบปีเหลือเฟือค่ะค่อยๆไปค่ะ ไม่ต้องรีบ
ก็สวัสดีพี่แหม่มนะคะเอ่อหนูเนี่ยมีคำถามอยากจะถามค่ะ คือว่า หนูก็อยากให้พ่อแม่หนูเป็นเหมือนพี่นะ คืออยากให้พ่อแม่เนี่ยมีความคิดที่แบบค่อนข้างเข้าใจในความทันสมัยหรือหรือทุกอย่างในชีวิตของเราได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย หนูได้มีการพยายามแบบปรับจูนเข้าหาเขาแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีก็อยากจะให้เขาช่วยปรับจูนเข้าหาเราบ้างหรืออะไรเงี้ย แต่ของหนูอะหนูว่าพ่อแม่หนูเขาอาจจะเป็นแบบไม้แก่ดัดยากแบบดัดไม่ได้อีกแล้ว เอ่ออยาก รู้ว่าทำยังไงดีคะให้เราเอ่ออยู่ร่วมกับเขาได้อย่างมีความสุข หนูแค่รู้สึกว่าหนูอาจจะไม่มีทางแก้อีกแล้ว นอกจากรอให้แบบ อายุไขมันเป็นตัวที่ทำให้เราแยกจากกันไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ย
เศร้าว่ะ เศร้าเนาะ คืออย่างนี้ค่ะคุณปรับจูนเข้าหาพ่อแม่ข้างเดียวไม่ได้หรอกมันไม่มันไม่สำเร็จเนี่ยถามว่าพ่อแม่จะปรับจูนเข้าหาคุณไหมก็คือเขาก็เป็นไม้แก่อย่างที่คุณว่าแต่ว่าขอให้นึกถึงวันที่คุณยังเด็กๆอยู่แล้วเขาสอนคุณเดิน เขาสอนคุณกินเขาสอนคุณพูดสิ่งหนึ่งที่เรามักลืมไปผู้ใหญ่ก็ต้องการการเติบโตเหมือนกันวิธีการง่ายๆก็คือพาไปกินอาหารเกาหลีบ้างพาไปดูสิ่งที่คุณเห็นลำพังจะให้เขาไปเห็นพวกคุณน่ะเขาไม่เห็นหรอกเขาก็จะไม่เห็น ว่าเออทำไม พวกคุณถึงเป็นอย่างที่เป็นวิธีการก็คือ introduce สิ่งใหม่ๆให้เขาสิ่งต่างๆที่ที่ที่เขามองไม่เห็นไม่เข้าใจเขาอย่างน้อยๆเขาก็จะได้รู้ว่าเออพวกคุณมีความสุขนะอันหนึ่งที่ต้องต้องบอกตรงนี้อีกนิดนึงด้วยว่าช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ทั้งหมดไม่มีครั้งไหนที่แกปของคนต่างอายุเนี่ยมันจะห่างเท่านี้มันเป็นแกประหว่างอนาล็อกกับดิจิทัลซึ่งฟ้าเหวมากๆการรับรู้ของพวกคุณน่ะมันไม่เหมือนการรับรู้ของพวกเขาแล้ว เท่านั้นเองหวังว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่าถึงกับต้องรอพ่อแม่อ่อนล้าอ่อนแรง
สวัสดีค่ะพี่แหม่มอยากทราบว่าเคยได้ยินคำว่าการเจ็บปวดจะทำให้เราเติบโตแต่ว่าอันอยากมีความคิดว่ามีการเติบโตครั้งไหนของพี่แหม่มที่ไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดไหมคะ
เจ็บทุกตอนเลยนี่อะอย่างนี้ความเจ็บปวดมันไม่ได้เป็นความเจ็บปวดโดยการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเป็นการเจ็บปวดในการไม่สามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงนั้นๆไม่รู้พี่ถูกไหมนะพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ไม่เจ็บแล้วไม่ใช่หรอแค่ระยะแรกๆแค่ตอนที่คุณเริ่มเป็นผู้ใหญ่แค่ตอนที่คุณเริ่มออกมาทำงานหลังจากนั้นคุณไม่ได้เคยชินหรอกคุณเข้าใจมันด้วยว่ามันมี อะไรเกิดขึ้นตรงนั้นบ้างคุณเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันด้วยอืม เจ็บฮะเจ็บทุกตอนแหละแต่เดี๋ยวก็จะดีขึ้น
สวัสดีค่ะพี่แหม่มแต่มีคำถามค่ะอยากถามพี่แหม่มว่าพี่แหม่มเคยมีช่วง midlife crisis หรือเปล่าคะแล้วช่วงนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วผ่านพ้นมันมาได้ยังไงบ้างคะอยากจะได้คำแนะนำค่ะ
โอ้ยพี่มีสารพัด crisis มี mid life crisis midnight crisis จริงๆพี่เป็นคนไม่มีปัญหาอะไรเลยก็อย่างที่บอกพี่ไม่มองการแก่ตัวเป็นเรื่องไม่ดีอะไรพี่ happy กับการมีผมหงอกขาวทั้งหัว midlife จริงๆคือการที่พี่ไม่สามารถเข้าใจว่าความขัดแย้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนั้นพี่ไม่สามารถจะมองคนรอบตัวที่เคยใช้ชีวิตมาด้วยกันได้วิธีการแก้พี่ก็เขียนหนังสือแล้วพี่ก็กลายเป็นนักเขียนจนบัดนาว ฮะจริงๆแล้วการเขียนหนังสือของพี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามทำความเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
สวัสดีค่ะ หนูมีคำถามจะถามค่ะ หนูไม่ชอบให้ คนว่าหนูว่าตัวเตี้ยตัวเล็กหนูต้องทำยังไงคะ
หนูก็บอกเขาเลยค่ะว่าอย่ามาบูลลี่หนูอย่ามาล้อเรื่องนี้กำลังโตอยู่รอแป๊บหนึ่งไม่ใช่ว่าคนยังไม่โตแล้วนึกจะบูลลี่ก็บูลลี่
ค่ะอยากถามพี่แหม่มค่ะว่าอะไรเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดหรือว่า เทคนิคการรักษาความสัมพันธ์หรือความรักระยะยาวเนี่ยค่ะให้อยู่รอดแบบยั่งยืนค่ะ
พี่คิดว่ามิตรภาพเป็นเรื่องสำคัญแต่มิตรภาพเนี่ยมันต้องอยู่บนความเท่าเทียมไงฮะเราสามารถคุยกันได้ในระดับหนึ่งและเราไม่เอาเรื่องกันอ่าเราไม่ลงโทษกันเราไม่เรียกร้องกันมากเกินไปพวกเหมือนเท่าเทียมกันจะไปเรียกร้องอะไรล่ะอันนี้เป็น keyword ที่มันจะทำให้ให้ให้ความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยยืนยาวได้จริงๆคำถามเหล่านี้เนี่ยแบ่งเป็นสองชุดนะฮะเรื่องของเอ่อ generation gap อันหนึ่งก็คือเรื่องการงานในทุกช่วงชีวิตของคุณเมื่อคุณมองลึกๆไปในความเจ็บปวดคือคุณไม่สามารถเข้าใจว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมเขาไม่รักฉันมันก็จะเกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้นถามว่ามันจะคงอยู่ไหมมันก็เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆอะฮะเพราะว่าคุณก็จะเจอสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆเอ่อ Gen Gen Y Gen Z อะไรต่างๆเนี่ยคุณโตพร้อมกับยาแก้ปวดคุณปวดหัวคุณก็กินยา ปวดท้องคุณก็กินยาแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าโห ความเจ็บปวดของฉันมันช่างยิ่งใหญ่มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มันก็ธรรมดาก็ live with it เนี่ยดีใจเถอะยังรู้สึกอะไรบ้าง